โอ้
วิวหลักล้าน
ว้าวเลยไหม
ว้าวว้าว อันนี้นะคะจะเป็นสวนแก้วมังกรนะคะ
ก็น้ำตาล
เยอะมากนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะมีแก้วมังกรตลอดเลยเนี่ยค่ะ เยอะมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ aunja พาเที่ยวนะคะ เราก็จะมาเที่ยวที่จังหวัดเลยนะคะตรงจุดที่ยืนนะคะคือ อำเภอภูเรือนะคะ จังหวัดเลยนะคะ เราก็ตรงนี้เขาจะเรียกว่าบ้าน
ไฮตา
ไฮตากนะคะ ตรงบ้านไฮตากเนี่ยเราก็จะมี แก้วมังกรเยอะมากนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเนี่ย
นี่
เราจะให้ชมแก้วมังกร
นี่ เขาจะปลูกแก้วมังกรกันเยอะเลยนะครับแถวนี้
นี่ถ่ายไปทางด้านนู้น อันนี้สดๆจากสวน
นี่ สดๆเลยเดี๋ยวพี่เขาไปตัด
สดๆจากสวนเลยมาถ่ายรูปไอ้นี่หน่อย
ไหนนี่นะ
มันรกหน่อย
ถ่ายรูปนิ่ง สดๆจากสวนเลยค่ะ
อยู่ในสร้างบ่
อืมอันนี้เยอะ
เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้เรามา ลืมชื่ออีกแล้ว
ไปดูว่าชื่ออะไร
อ๋อ บ้านไฮตาก ตรงนี้มันจะเป็น เสวนาริมเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านพักกัน
นะบ้านไฮตากอ่ะไป
ตามมาเลย
โอเคมีแบบเต็นท์กระโจมนะ แต่วันนี้ที่เราจองไว้คือบ้านกระจก คืนละ 1,600 รวมอาหารเช้า
บ้านกระจกเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดู
ไปดู มันก็คงจะมีกระจกแล้วมั้ง 1,600 มีรวมอาหารเช้าด้วยมีห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
เขาบอกให้เราเปิดประตูเข้าไปเองนะคะ
ไปดู
มาค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอกก่อน
นี่ ว้าว
วิวหลักล้าน
ว้าวเลยไหม
ว้าวว้าว แต่ยังไม่มีทะเลหมอกนะ เดี๋ยวดูตอนเช้าอีกทีนึง
ดวงอาทิตย์จะตกตรงหน้าบ้านเราพอดี ตอนนี้เวลาตอนนี้เท่าไหร่กี่โมง
ตอนนี้ 5 โมง
5 โมง
ใกล้ใกล้5 โมงแล้ว
ดวงอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่ มีแม่น้ำข้างหน้าด้วยนะครับ ข้างล่างจะเป็นเต็นท์กระโจม นี่อันนี้เขาเรียกว่าห้องกระจก เพราะมันเป็นกระจก สามารถเห็นวิว
เดี๋ยวเราไปเข้าให้ดู
จาก ภายในสู่ภายนอก อ่ะเปิดห้อง ไม่มีแอร์นะมีแต่พัดลม
ห้องก็จะเป็นอย่างนี้
มีจิ้งจกป่ะไม่รู้ นี่มีที่นอน
เราไม่มีแอร์แล้วเราจะหายใจอย่างไร
มีพัดลม นี่เปิด นี้จากภายในห้อง สามารถนอนดูทะเลหมอกจากในห้องได้เลยนะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวลองดูว่าจะเห็นไหม ลุ้นลุ้น ไปดูห้องน้ำดีกว่าเป็นไง สำคัญสุด ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง มีถังน้ำ แบบตักชักโครก นะก็ดูดี แต่ไม่มีน้ำอุ่นนะ มาถึงปุ๊บรีบอาบเลยก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดิน ไม่อย่างนั้นไม่ต้องอาบ ขึ้นมาดูวิวอีกรอบหนึ่ง
บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ที่พักนะคะ หน้าที่พักเลย ที่เสวนา ริมเขา สวยงามมาก
สวยงามจริง
เมฆจะเยอะนิดนึง นี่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 สวยสวย กำลังอู้กำลังสวย
นี่ คนไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ตกดิน ที่กรุงเทพไม่มีนะครับ ต้องมาดูที่ภูเรือ บรรยากาศในห้องพักนะครับ ตอนนี้เวลา 6:30 นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 24 องศา เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกข้างนอกกันนะครับ อ้าว ตื่นแต่เช้าเลยเหรอ กินอะไร
อะไรจ๊ะ ข้าวต้มไงข้าวต้มดูทะเลหมอก ทะเลหมอกกำลังสวยเลยอ่ะ ดูสิ นี่ยังไม่7 โมงนะ แต่ว่าดู สว่างมากอ่ะ ยิ่งสายทะเลหมอกยิ่งเยอะอ่ะ
นู่นนะฝั่งนู้นประเทศลาวนะ ที่เราเห็นทะเลหมอกนะ